สวยแล้วไฟไหม้ทำยังไงดี ฉันก็ไม่รู้อ่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน คือพวกหนูจุดไฟเล่นจนเกิดไฟไหม้ค่ะ
จะเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามีคนติดอยู่ข้างในไหม ไป
เดี๋ยวค่ะ นี่ฉันมีอะไรให้ดูล่ะ เฮ้ยโทษของแบบนี้มาโรงเรียนทำไมอ่ะ ฉันก็จะเอามาจุดเล่นที่โรงเรียนยังไงล่ะ เฮ้ยอย่าทำเลย ใครจะกล้าห้ามฉันฉันจะจุดให้ไฟไหม้โรงเรียนไปเลย
พวกเธอ
ครูพงษ์
อะไรอยู่ข้างหลังไงเอามาดูดิ
ไม่มีอะไรค่ะครูหนูจะขึ้นไปเรียนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เอาหวัดดีหวัดดี เด็กพวกนี้ น่าเป็นห่วงจริงๆเลย
เรามาทำอะไรที่โรงเรียนเหรอใบหยก เอ้าก็ที่เราตกลงกันไว้ไง นี่ไงล่ะ ฉันจะจุดไฟเล่นที่โรงเรียนยังไงล่ะวันเสาร์อาทิตย์ไอ้แก่พงมันไม่มาโรงเรียนเป็นเวลาของเราแล้วงั้นเราไปกันเถอะ เฮ้ยนี่ไงถุงพลาสติก เรามาจุดกันเถอะ สวยแล้วไฟไหม้ทำยังไงดีฉันก็ไม่รู้อ่ะ สวยแล้วไฟมันลามอ่ะฉันจะทำยังไงดีเนี่ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
นักเรียนของฉัน กำลังร้องให้ช่วย ฉันต้องไปช่วยแล้วสิ แต่ฉัน จะไม่ไปในฐานะครูพงษ์ ฉัน จะต้องไปปกป้องนักเรียน ในฐานะสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
นี่พวกเธอมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือพวกหนูจุดไฟเล่นจนเกิดไฟไหม้ค่ะ
ต้องหาวิธีดับไฟแล้วมาช่วยกันเร็ว
ไม่เห็นอุปกรณ์ดับเพลิงเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามีคนติดอยู่ข้างในไหม ไป
เดี๋ยวค่ะ สไปดี้ เป็นอะไรไหมคะคุณสไปดี้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เฮ้ย นั่นไงนักดับเพลิง เดี๋ยวฉันไปคุยก่อนนะ มาฉีดน้ำเลยครับ
โอ้ยไฟแห้งครับแต่ก็บ่เป็นหยัง
เฮ้ยน้ำแค่นี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกให้ผมช่วยอะไรไหม
โอ้ยบ่ไหวแล้วสไปเดอร์แมนซอยข่อยแน่
คุณนักดับเพลิงเดี๋ยวผม จะไประเบิดแท้งน้ำเอง พอจะช่วยอะไรคุณได้
โอ้ไฟดับแล้ว
ดับจริงๆด้วย
ขอบคุณคุณสไปเดอร์แมนมากเลยนะคะไฟดับได้ก็เพราะคุณเลย
ไม่เป็นไรหรอก แต่พวกเธอห้ามเล่นไฟแบบนี้อีกนะเข้าใจไหม
ค่ะ
และก็อย่าหลบเรียนเพื่อมาจุดไฟเล่นที่โรงเรียนอีกเข้าใจไหม
ฮะ หรือว่าเขาจะเป็น เอ๊ะช่างมันเถอะฉันจำไม่ได้หรอกไปกันเถอะ
อ้าวนักเรียนทำไมไม่ขึ้นชั้นเรียนล่ะคะ
คือหนูจะไปดูแมงมุมยักษ์นะคะ
เฮ้ยแมงมุมยักษ์อะไรหนูมันไม่มีหรอกไปหาขึ้นชั้นเรียนไป
เฮ้ยเดินมาตั้งขนาดนี้แล้วไม่มีหรอก เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมยักษ์อะ
เด็กๆกำลังตกอยู่ในอันตรายฉันต้องไปช่วยแล้ว
อ๋อร้อนมากเลยค่ะ
เฮ้ยหลบไปก่อนหลบก่อนเร็ว
เฮ้ย
หยุดนะไอ้เจ้าแมงมุมยักษ์
เฮ้ยเธอพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าแมงมุมยักษ์อาละวาดอ่ะเออแมงมุมยักษ์อะไรถ้ามีจริงอ่ะฉันจะฆ่ามันให้ดู
อ้าวนักเรียนทำไมไม่ขึ้นชั้นเรียนล่ะคะ
คือหนูจะไปดูแมงมุมยักษ์นะคะ
เฮ้ยแมงมุมยักษ์อะไรหนูมันไม่มีหรอกไปหาขึ้นชั้นเรียนไป
เฮ้ยไม่รู้จริงอย่ามาพูด
อ้าวครูพงษ์ฉันมีเรื่องจะบอกครูพงษ์คะคือมีเด็กสองคนเดินไปหลังโรงเรียนค่ะ
เดินไปหลังโรงเรียนอย่างนั้นเหรอ สวยแล้ว หลังโรงเรียนน่ะมีแมงมุมยักษ์อยู่ด้วย
ฮะมีแมงมุมยักษ์ด้วยเหรอคะครูพงษ์ <laughs> มันจะไปมีได้ยังไงคะแมงมุมยักษ์มันก็แค่เรื่องหลอกเด็กน่ะ
มันคือเรื่องจริงนะสิ ผมไปเห็นกับตา เดี๋ยวผมจะไป จัดการมันเอง คุณกลับขึ้นชั้นเรียนไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยเดินมาตั้งขนาดนี้แล้วไม่มีหรอก เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมยักษ์อ่ะ
เด็กๆกำลังตกอยู่ในอันตรายฉันต้องไปช่วยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณสไปดี้จะมาช่วยเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วยังไงล่ะ
แต่นี่นะมันเป็นแมงมุมเหมือนกับฉัน
มันต้องยิงไฟใส่มันเพราะมันกลัวไฟยังไงล่ะ แมงมุมอะมันกลัวไฟ หมดไฟ
อ๋อ ร้อนมากเลยค่ะ
เฮ้ยหลบไปก่อนหลบก่อนเร็ว เฮ้ยไกลมันเกินไปต้องเข้าไปใกล้ๆ
เฮ้ยมันพ่นใหญ่แล้วเฮ้ย เฮ้ยเด็กๆอันตราย
คุณสไปดี้ เฮ้ย
หยุดนะไอ้เจ้าแมงมุมยักษ์กล้าทำนักเรียนฉันเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลบเหรอ
หลุดแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
สไปดี้ฆ่ามันเลย
ได้เลยหมดไฟ
ชนะแล้วค่ะคุณสไปดี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แน่นอนอยู่แล้ว งั้นต่อไปนี้ ห้ามมาเล่นแถวนี้อีกที่ที่มันอันตรายนะเข้าใจไหมเด็กหญิงวิการดาเด็กหญิงดาริกา
ฮะ
หือเสือ
คุณสไปดี้รู้จักชื่อเราได้ยังไงอะหรือว่าคุณสไปดี้จะเป็น เอ้าเขาก็อ่านชื่อเราตรงนี้ไงเนี่ย ปะงั้นเรากลับกันเถอะ
หือเสือ เกือบไปแล้วสิ เด็กพวกนั้นเกือบรู้ไปแล้วว่าเราคือครูพงษ์
ครูพงษ์
งั้นเราไปเล่นป่าหลังโรงเรียนไหม ไปสิไป เฮ้ยน้ำมันตัวเงินตัวทองนี่นางั้นวิ่งหนีกันเถอะ เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วอย่างเงี้ยอย่าหันไปมองสิ ฮะสไปดี้มาช่วยเราอีกแล้วเหรอ วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้าง ไม่ค่อยได้เลยอ่ะทำไมเธอไม่มาลอกฉันล่ะจะลอกได้ไงโต๊ะเราห่างกันจะตาย วันนี้เธอได้เอาโทรศัพท์มาไหมอ่ะเอามาสิ เฮ้ยแบตใกล้หมดแล้วล่ะ วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะงั้นเราไปเล่นป่าหลังโรงเรียนไหม เธอมีอะไรทำอ่ะ ไปสิไป เฮ้ยน้ำมันตัวเงินตัวทองนี่นา ฉันว่าเราวิ่งกันเถอะแล้วถ้ามันวิ่งตามเราล่ะมันวิ่งไม่ทันเราหรอก งั้นวิ่งหนีกันเถอะ เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วอย่างเงี้ยอย่าหันไปมองสิ ครูพงษ์ ช่วยหนูด้วยค่ะมีตัวเงินตัวทองวิ่งไล่หนูมา
ตัวเงินตัวทองอย่างนั้นเหรอ ไปเธอไปหลบกันไป ผมไปหลบก่อน เดี๋ยวครูจะจัดการมันเอง
เอ้า ครูพงษ์หายไปไหนแล้วล่ะ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าเราคือสไปเดอร์แมน เราต้องช่วยเด็กๆเอาไว้ให้ได้
ฮะสไปดี้มาช่วยเราอีกแล้วเหรอ
ไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองแกต้องเจอใหญ่ของฉัน เฮ้ยมันเร็วมากเลย
สู้ๆนะสไปดี้สู้ๆ
เฮ้ยมันเร็วมากมันหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้เฮ้ย นี่เลย แบบนี้ต้องใช้ใยระเบิดซะแล้ว
เย้สไปดี้ชนะแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมสไปดี้ชอบผมมาโรงเรียนเราจังเลยอ่ะเธอคิดว่าสไปดี้เป็นใครเหรอ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนเราก็ได้ คนที่อยู่ในโรงเรียนเราทำไมสไปดี้ชอบผมมาโรงเรียนเราจังเลยอ่ะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนเราก็ได้คนที่อยู่ในโรงเรียนเรา หรือว่า พานลงโต้ง
อุ๊ยครูพงษ์ตกใจหมดเลยค่ะ คือฉันมีสายข่าวรายงานว่ามีสัตว์ประหลาดเพ่นพ่านอยู่โรงเรียนเราค่ะ
ตัวนี้มัน เอเลี่ยนนี่นะ